สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พวกเรา All Journey นะครับ เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาตินะครับ และที่นี่จะมีอะไรน่าตื่นตาตื่นใจกันบ้าง เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับ และที่นี่เขาก็มีสโลแกนด้วยนะครับเพื่อนๆ และสโลแกนที่ว่านั้นก็คือ น่านฟ้าไทยจะมิให้ใครมาย่ำยี เป็นสโลแกนที่ยิ่งฟังยิ่งดูฮึกเหิมใช่ไหมล่ะครับ และในส่วนแรกนะครับที่เราจะพาเพื่อนๆไปนั้นก็คือนิทรรศการ หนึ่งร้อย ปีการบินของบุพการีทหารอากาศนั่นเองครับ และบุคคลท่านนี้นะครับที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นี้ก็คือเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถนั่นเองครับ ท่านเป็นบิดาแห่งกองทัพอากาศไทยนะครับครับและด้านในนะครับก็จะมีการจัดแสดงประวัติของกองทัพอากาศนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองครับผม ที่นี่เขาก็จะมีเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์นะครับ เกี่ยวกับการทำสงคราม แล้วก็รวมถึงโมเดลของเครื่องบินต่างๆนะครับ ว่าเป็น เอ่อ ชื่ออะไรรุ่นอะไรนะครับ อันนี้ก็จะมีอธิบายไว้ให้หมดเลยนะครับ เหมือนว่าในแต่ละโซนนะครับ ก็จะบอกเล่าเรื่องราวประวัติความเป็นมานะครับ ตั้งแต่เครื่องบินในยุคสมัยแรกนะครับ จนมาถึงยุคสมัยที่มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่ในส่วนของโซนสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะถึงทางออกนะครับ จะมีการโชว์ในส่วนของเครื่องบินรบขับไล่นะครับ โมเดลต่างๆนะครับครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปถ่ายดูกันข้างบนนะครับ ว่ามันมีความพิเศษอะไรยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมต่อคิวอยู่นะครับ เดี๋ยวรอพี่ คนนี้เขาลงมาก่อนนะ ถึงเวลาคิวของผมแล้วนะครับ ผมกำลังจะขึ้นไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสาร ไม่ใช่สิ ห้องของนักบินเนาะ ในส่วนของเครื่องบินโมเดลกริปเพนนะครับ ว่ามันมีความอลังการยังไงกันบ้างนะครับ เพื่อนๆลองดูเอาแล้วกันนะครับ และตอนนี้นะครับเราออกมาในส่วนของโซน outdoor แล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีการโชว์ในส่วนของเครื่องบินนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปดูภายในตัวเครื่องบินได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูในส่วนของเครื่องแรกกันเลยนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่ามันชื่อว่าเครื่องอะไรนะครับ แต่เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ อ๋อ แล้วผมก็เกือบลืมบอกเพื่อนๆไปเลยนะครับ ว่าที่เนี่ยไม่เสียค่าเข้าชมนะครับ แล้วก็เปิดให้บริการตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ ช่วงเวลา เก้าโมงถึงบ่ายสามโมงครึ่งนั่นเอง และถ้าเกิดใครมาเป็นหมู่คณะนะครับ ทางสถานที่ก็จะมีวิทยากรนำชมให้ด้วยนะครับ โดยในการให้บริการนะก็คือจะเป็นวันอังคารถึงวันศุกร์นะครับ โดยจะแบ่งออกเป็นสองรอบ ก็คือรอบเช้าช่วง เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมง แล้วก็รอบบ่าย บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งนั่นเองครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และต่อไปนะครับเราจะพาไปดูในส่วนของเฮลิคอปเตอร์กันบ้างนะครับ ว่าจะมีเฮลิคอปเตอร์แบบหน้าตาแบบไหนให้เราได้เยี่ยมชมกันบ้างนะครับ ขออนุญาตลงจากฮอก่อนนะครับ เมื่อกี้ขึ้นฮอครับ นี่เป็นไงครับ การขึ้นฮอของผมครั้งแรกในชีวิตเลย <laughs> สุดท้ายนี้นะครับ พวกเรา All Journey ต้องขอขอบคุณพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำให้กับพวกเรานะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปดีๆสถานที่ดีๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเรา All Journey ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ